สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวชุดเครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony ตัวท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับ MHC V เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ มีมาตัวเครื่องและลำโพงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ในโหมด function c d นะ aux นะครับ ใช้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่เสถียรนะครับ อ่า FM สัญญาณไม่ชัดเจนนะ ตัวนี้บอร์ดไม่ค่อยดีนะครับ แต่โดยรวมบอกได้เลยตัวนี้เสียงดีมากๆครับ เอาไปร้องคาราโอเกะ เอาไปเปิดฟังเพลงนี่ บอกได้เลยว่าแจ่มมากๆ หรือเอาไปดูหนังนะครับ ตัวนี้เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ เดี๋ยวชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียงนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรื่องราวนั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดีให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี จะมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวชุดเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีตัวเครื่องและลำโพงมาด้วยนะครับ ตรงรุ่นกันเลยนะครับ รุ่น MHC V เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีลำโพงมาด้วย ให้ให้ดูด้านหลังกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของลำโพงนะ ตัวนี้มาสภาพเดิมๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสวยนะครับ นี่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ สีฝาครอบนะครับ นี่นะครับ สภาพเดิมๆนะ ถือว่าสวยงามมากนะครับ สภาพมาดีมากๆครับ ด้านข้างของลำโพงก็สวยนะนะครับ สะอาดกริบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ อ่ามาเหล่าสเปคให้ฟังกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมด function c d นะครับ FM ตัวนี้รับสัญญาณไม่ดีนะครับ บอร์ดรับสัญญาณไม่ดีนะ aux นะครับ ใช้งานได้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ใช้ aux ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับ volume ดีไม่รวนนะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนนะ ลำโพงสภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในนี่ผมซ่อมบำรุงแล้วนะคะ เปลี่ยนอะไหล่ที่สึกหรอบางตัวก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนครับ พัดลมทำงานปกตินะตัวนี้ พัดลมจะทำงานก็ต่อเมื่อเปิด volume เสียงดังๆ เกิน volume สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีระบบ Pro Logic ห้าจุดหนึ่ง นะ เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ ตัวนี้ ลำโพงครับ มาดูลำโพงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเหลาลำสเปคลำโพงนะ ลำโพงนะครับ เป็นดอกเบสนะครับ หก นิ้วนะ เป็นกรวยกระดาษนะครับ เป็นขอบยางนะ ตัวนี้อัดเบสได้ดีมากๆครับ เป็นขอบยางนะครับ เสียงแกะเสียงกลางนะครับ เป็นโดมไทเทเนียมนะ ขนาด สาม นิ้วนะครับ ตูดแม่เหล็ก สาม นิ้วเลยนะ ถือว่า เป็นดอกมาตรฐานของ Sony เลยนะ แจ่มมากๆครับ เสียงกลางโดดเด่นเลยนะตัวนี้ เสียงแหลมครับ สองข้างนะครับ ขนาด สอง นิ้วนะครับ แล้วแหลมปรับความถี่ หนึ่ง นิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้จะเรียกว่าลำโพง ห้า ทางนะครับ จะมี หนึ่ง ดอก สอง ดอก สาม ดอก สี่ ดอก ห้า ดอกนะครับ แหลมปรับความถี่ตัวนี้นะ เสียงมันจะไม่ค่อยออกนะครับ มันเป็นตัวปรับความถี่นะครับ เสียงแหลมส่วนมากจะออกสองข้างนี้มากกว่านะครับ และตัวนี้เป็นเสียงกลางนะ เสียงกลางเป็นโดมไทเทเนียม แจ่มมากๆนะครับ นี่นะครับ ลำโพงคุณภาพยังดีอยู่นะครับ ขอบยางก็ยังดีนะ มาดูข้างนี้ครับ ลำโพงถือว่าสวยมากๆครับ ตัวนี้ผมติดกันชื้นใต้ลำโพงให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะ เดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงครับ มาชมคลิป test เสียงนะ ผมจะ test บลูทูธให้อย่างเดียวนะครับ เน้นไปฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับเพราะ FM ตัวนี้รับสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ aux ใช้ด้านหน้านะ ย้ำอีกทีนะครับ aux ให้ใช้ด้านหน้านะครับ ในโหมดวิดีโอหนึ่งหรือวิดีโอสองก็ได้นะครับ ใช้ด้านหน้านะ ด้านหลังจะใช้งานไม่ได้นะครับ power อยู่ตรงนี้ครับ รอรีเลย์ดังครับ อ่า รีเลย์ดังก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ กดฟังก์ชันไปที่ c d นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อบลูทูธกัน เข้าบลูทูธที่โทรศัพท์นะครับ กดที่โทรศัพท์นะ กดค้นหาบลูทูธนะครับ เปิดค้นหานะ ตรงนี้นะครับคำว่าค้นหานะครับ ถ้าเจอคำว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ Audio นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้ว มันจะเชื่อมอัตโนมัตินะครับ ไอ้คำว่า วี เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่ผมเติมเข้าไปนะครับ ในโทรศัพท์เราได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยกดกดรูปฟันเฟืองนะ และคำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถจะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ชื่อเดิมๆเขาจะชื่อว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ Audio นะ เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับสอนปรับ อี คิว นะครับ ฟังเพลงกันก่อนนะ อันนี้ฟังคู่หน้าก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งต้องเปิดเสียงโทรศัพท์ให้สุดด้วยนะครับ
เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปท
ไฟสเปกตรัมสามารถเปลี่ยนได้โดยกดปุ่มนี้นะครับ กดค้างประมาณสองวิ
ำเมื่อคนทางนี
อันนี้แบบที่สองนะครับ
้ไปคลั่งดนตรีเพลงร็อกเพลงลูกทุ่งความบ้านนอกเจ้าบอกว่าเชยสิ้นดี
อันนี้แบบที่สามนะครับ อันนี้แบบค้างนะครับ
แววแววข่าวมาว่าเจ้าลงไฟแสงสีและสีวิไล
ส่วนมากผมจะชอบแบบที่สามนะ
เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์
ดู volume ก่อนนะครับ
งานการก็ลา
นี่นะ volume หมุนตามมือเลยนะครับ
ไปหลงดูวงดนตรี
mini compo นะครับ
เล่นเพลงร็อกที่ชอบใจ
ควรสัมผัส หน้าจอเขาบ่อยๆนะครับ เพื่อกันการเสื่อมคุณภาพนะ
ไปฟังหมอ
โดยเฉพาะ volume นะครับ
เว
พยายามหมุนบ่อยๆนะครับ
วงร็อกหน้าตาดีๆแบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำพี่นะพี่เตือนแก้วตาจากใจ พวกขาร็อกอันตราย
มาดูการปรับ อี คิว นะครับ
ส่วนใหญ่มีเมียแล้ว
อี คิว สำเร็จรูปจะอยู่ตามเมนูนี้เลยนะครับ นี่นะครับ Music Movie Game นะครับ
กลับบ้าน เถิดนา ท้องนายังคอย
Music นะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูนะครับ
พ่อแม่นั่ง
กับพวกร็อกป๊อปแจ๊สอะไรประมาณนั้นนะครับ
รอคอยด้วยความมองมน
อันนี้ Movie นะ
พี่เป็นชาวนา
อันนี้เกมนะครับ
จะขอตั้งตา
สมมุติเราจะเอาล็อกนะครับ
อยากร้องเพลงร็อกด้วยคน
นี่นะครับ กด Enter เลยนะครับ ตรงกลาง
เพื่อหน้ามนจะหวน
ปรับ อี คิว เองนะครับ กดปุ่มซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ กดมาเลยนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ห้าแบนด์นะ ทางซ้ายสุดจะเป็นเสียงเบสนะครับ ขวาสุดจะเป็นเสียงแหลมนะครับ ปรับเสร็จกด Enter นะครับ โหมดเสียงก้องกังวานนะ ดี เอส พี ครับ stage จะกว้างขึ้นครับ
กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอย พ่อแม่นั่งตาลอยรอคอยด้วยความมองมน พี่เป็นชาวนา
กด Pro Logic นะครับ
จะขอตั้งตา
ตัวนี้นะ ห้าจุดหนึ่ง
ฝน อยากร้องเพลงร็อกด้วย
ต้องมาปรับ อี คิว ใหม่นะครับ
เพื่อหน้ามนจะหวนกลับมา
มา test เสียงออก ห้าจุดหนึ่ง ครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ฟังนะครับ ลำโพงซ้ายดังนะครับ ลำโพง center ดังนะครับ ลำโพงขวาดังนะครับ surround คู่ดังนะครับ คู่หน้าซ้าย ลำโพง center คู่หน้าขวา surround คู่นะครับ ดังครบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
มองมน พี่เป็นชาวนาจะขอตั้งตาฝึกฝน อยากร้องเพลงร็อกด้วยคุณเพื่อหน้ามนจะ
เดี๋ยวเรามาลองเพลงแนวที่มีเสียงเบสหน่อยนะ
มา
เดี๋ยวมาลองฟังแนวเสียงเพลงที่มีเบสหน่อยนะครับ ฟังแบบ ห้าจุดหนึ่ง ไปเลยนะ อันนี้ฟัง ห้าจุดหนึ่ง ไปก่อนนะ ฟังเป็นคู่หน้านะครับ คู่หน้าจะฟังเพลงเพราะกว่านะ ขอบยางนะครับ จะทำให้เสียงเบสจัดจ้านเลยนะ เสียงกลางแหลมดีนะครับตัวนี้ฟังเพลงเพราะครับ เบสจัดจ้านมากครับ เดี๋ยวมาฟังแนวเสียงร้องดูบ้างนะครับ นี่ฟังแบบคู่หน้าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมจะ test ห้าจุดหนึ่ง แบบดูหนังให้ดูกันอีกทีนะ
Another day is gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. Someone tell me why. Did you have to go? Leave my world so cold. Every day I sit and ask myself, how did I slip away? Something whispers in my ear and says that you are not alone. I am here with you, though you're far away. I am here to stay. You are not alone. I am here with you, though we're far apart.
เดี๋ยวมา test การเล่นหนังดูนะครับ มา test หนังกันนะครับ เล่นหนังไฟล์หนังดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ต้องมากด Pro Logic ก่อนนะครับ อ่า เวลาเล่นหนังเหมือนเดิมครับ ผมก็จะมาปรับแต่ง อี คิว ใหม่นะครับ โดยผมจะเน้นโดยไปที่เสียงเบสกับเสียงกลางพอสมควรเลยนะครับ เสียงกลางผมเร่งสุดเลยนะ ส่วนเสียงแหลมก็จะลดน้อยลงนะครับ ปรับได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ ครับ แล้วกดปรับเสร็จกด enter ครับ เดี๋ยวมาดูไฟล์หนังกันดูครับ Pro Logic นะครับ เสียงจะออก เสียงพูดจะเน้นไปที่ center นะ center นะครับดูหนังมันนะ ตัวนี้เสียงกลางแหลมค่อนข้างจะโดดเด่น
Oh, just a little doggy. Come here, come here.
เสียงพูด ชัดเจนครับ
It's just a dog. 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 What's his name, huh? Glenn. Oh, you kidding me? Who's the idiot naming dogs these days, Lieutenant? What do you want to call him? Fido?
ดูหนัง มันสะใจครับ ฟังเพลงเพราะด้วยนะตัวนี้ ต่อร้องคาราโอเกะนี่บอกได้เลยว่าแจ่มมากๆครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีเสียงกลางค่อนข้างจะโดดเด่นครับ เป็นแบบโดมไทเทเนียมนะ ของคุณภาพเลยนะครับของ Sony นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ กับ Sony MHC V เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตัวท็อปของซีรีส์ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ